มันมีการโฆษณาเนี่ยบางครั้งการโฆษณานักเรียนว่า เคยคิดไหมว่าเขาโฆษณาเกินจริงมีไหมนักเรียนเคยคิดไหม เคยคิดไหมคะ
เคยครับ
เคยคิดใช่ไหมคะ บางครั้งการโฆษณาของเขาเนี่ยเราดูแล้วโอ้โห พูดเกินจริงเกินไป อย่างเช่นบอกว่า
ทีกินไม่ได้ไง
แป้งชนิดเนี้ยถ้าใครได้ใช้แล้วนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยงามสดใส กระชากวัย ได้ถึง20ปีอย่างเงี้ย นักเรียนว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันเกินจริงไหม คิดว่าเกินจริงไหมคะ
โคตรเกินจริง
มันพูดเกินจริง อย่างเช่นอายุ60แล้วเนี่ยบอกถ้าใช้แป้งชนิดเนี้ยอายุจะประมาณ 30-40 ครูก็ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ยาสระผมชนิดนี้ถ้าสระแล้วผมจะเงางามภายใน5นาที เนี่ยเกินจริงไหมคะนักเรียน คิดว่าเป็นไปได้ไหมสระปุ๊บ5นาทีผมเงางามเลย
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นแค่ภาพลวงตา
มันเป็นแค่ภาพลวงตาเก่งมาก ฉะนั้นเวลาที่เราดูรายละเอียดของสินค้า เราต้องมีการคิดวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานั้นๆนะคะ ว่าการให้ข้อมูลมีรายละเอียดสินค้าน่ะมันครบถ้วนไหมคุณสมบัติเนี่ยมันสมราคาไหมเมื่อเราดูแล้วเราควรที่จะซื้อไหมนะคะ สื่อโฆษณาบางตัวอย่างที่ครูพูดเนี่ยบางทีโฆษณาเกินความจริง บางคนเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่ามันขัดต่อศีลธรรม นะคะทำให้เสื่อมเสีย
ของมนุษย์
นักเรียนได้ดูข่าวไหมเมื่อวานเนี้ยที่พี่ม.4 สั่งซื้อโทรศัพท์ทางออนไลน์แล้วถูกโกงไปอ่ะได้ดูไหมคะ
ก็เส้นเลือดในสมองแตก
ได้ดูครับ
เครียดถึงกับเส้นเลือดในสมองแตกนะคะนั่นคือไม่ได้เห็นสินค้า แต่ดูการพูดจาการโฆษณาชวนเชื่อของเขาทำให้พี่ม.4 คนนี้เหตุนี่มันเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ถูกไหม พอคนที่เขาโฆษณาขายโทรศัพท์มือถือนะคะเป็นมือสองใช่ไหมคะ พี่เขาก็หลงเชื่อไปสั่งแล้วก็มีการโอนเงินให้ก่อน เสร็จแล้วก็ทำไมคะ แม่ค้าออนไลน์คนนั้นเขาทำไมไป
โกง
เขาหนี เขาหนีไปนะคะทำให้พี่คนนั้นเขาเครียดและพี่คนนั้นเขาเป็นเด็กดีอ่ะนักเรียนคิดเสียดายเงินทองพ่อแม่คิดหนัก จนกระทั่งเส้นเลือดในสมองแตกและเสียชีวิตในที่สุดฉะนั้นเมื่อ นักเรียน ดูอะไรนะคะ ก่อนที่จะ ให้พ่อแม่ซื้อหรือตัดสินใจซื้อเองเนี่ยนักเรียนต้องคิดวิเคราะห์ให้ดี ยิ่งตอนนี้การใช้สื่อโฆษณา ทางอินเทอร์เน็ต มันรุนแรงมากนะคะ มีการหลอกลวงกันหลายวิธีการหลายกลโกง นักเรียนต้องระวัง นี่เป็นเรื่องของการโฆษณาขายสินค้านะคะ